เข้าตัวยกที่สามครับก็ยังเหมือนเดิมครับทางด้านเพชรสีแดงครับพยายามจะเดินเปิดเกมเข้าหาครับลูกนี้ครับรวบใต้ปีกแล้วก็หักเททิ้งเลยครับพี่เอก
อ้าวลุกขึ้นมาครับเดินลุยต่อเจอกำปั้นเข้าไปครับลมร้อน ตีเข่าขวาเพชรสีแดง จังหวะล็อกวงในครับ อ่าแยกก่อนครับดูไม่ถนัด
สองยกแรกนี่ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับลมร้อนยกนี้นี่ออกมาเปิดเกมปล้ำในโอ้โหแต่ว่าโดนบิดเหลี่ยมครับเพชรสีแดงนี่นะครับมีศอกดูวงในดูจังหวะการไล่แขนกดแขนของเพชรสีแดงดีบเอาไว้ลมร้อนก็พยายามจะดิ้นแล้วครับแล้วก็เด้งตีเข่าขวาก็ออกทำได้สวยๆแล้วครับ
นี่ครับพยายามจะสู้ในเกมที่ตัวเองถนัดแหละครับทางด้านลมร้อนครับ ยกนี้นี่เปลี่ยนเกมเปลี่ยนสไตล์มาเดินเบียดเดินชนบ้างครับ ดูว่าวงในจะเป็นอย่างไรครับกดแขนไว้ครับตีได้ไหมเสียบซ้ายได้มาหนึ่งทีครับ พยายามจะเค้นลงมาพยายามจะเกี่ยวแต่ว่าติดอยู่ใกล้เชือกครับกรรมการลากออกมากลางเวทีแล้วก็มาสู้กันครับ
เอาลุยต่อครับแข้งขวาพยายามเนี่ยครับโอ้โหเหวี่ยงเต็มหมัดเลยครับไม่โดนครับเจอแข้งขวาของเพชรสีแดงครับแต่เราถีบไปด้วยครับอ้าวเข้ามาเจอกำปั้นเลยครับลมร้อนถึงตัวแล้วตีเข่าขวาครับ และนี่จังหวะที่ใช้เอาอาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับแม่ขาลอยไปแป๊บหนึ่งครับ
จะชวนทะเลาะตลอดแล้วนะครับลมร้อนตอนนี้ไม่สนขยับเข้าไปดูว่าเพชรสีแดงวงในดูจังหวะการจับนะครับโอ้โหแทงแล้วก็ตั้งกำแพงเอาไว้ทำให้ลมร้อนนั้นก็ยังตีไม่ถนัดแต่ยังคงเดินเปิดเกมเปิดเกมนะครับชวนทะเลาะตลอดตั้งกำแพงหน้าบุกเข้าไปปลามันตี โอ้โหพอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มานะครับเริ่มจะกระตุกตีได้เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกันเพชรสีแดงก็ไล่แขนแล้วก็แทงคืนแล้วครับไม่ยอมเสียเปรียบครับ
นี่ครับช่วงปลายยกนี้ถือว่าเล่นเกมได้ดีครับทางด้านลมร้อนครับพยายามจะเดินเบียดเดินชนกันแบบซ้ายที่เบรกไว้ก่อนครับขยับศอกขวาบวกเข้ามาครับลูกนี้ครับแล้วก็ตั้งกำแพงครับพยายามจะเกี่ยวครับแต่ว่าหมดยกเสียก่อนครับเดี๋ยวตามกันต่ออาจจะดีกว่าครับมาติดตามครับยกสี่บนเวทีครับ
ตีไปก่อนครับตีคืนครับ อยู่ที่วงใน ตีเข่าขวามาเสียบคืนเพชรสีแดงดูดูจังหวะล็อกไว้ครับ ล็อกเป็นครีมปากตายครับข้างบน
เพชรสีแดงก็กดเอาไว้เลยนะครับไม่ให้ลมร้อนนั้นได้ตีถนัดวงนอกก็มีแข้งขวานำไปก่อนแต่ลมร้อนนี่ไม่สนชวนทะเลาะปล้ำในอย่างเดียวโอ้โหดูจังหวะการเบียดการล็อกนะครับทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับลมร้อนก็พยายามจับปล้ำใน เพชรสีแดงก็คอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับวงในก็ถือว่าใกล้เคียงเอาละครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับวงในดูนะครับตีกันไม่มีใครยอมใครแล้วครับมาถึงตอนนี้
นี่ครับก็พยายามจะสู้ในเกมที่ตัวเองถนัดแหละครับ ทั้งลมร้อนแล้วก็ทางด้านเพชรสีแดงครับแต่ว่าดูครับลมร้อนและความพยายามดีเหลือเกินครับแม้ว่าจะเดินเข้าไปครับโดนอาวุธบ้างครับแต่ว่าเป้าหมายของเขาครับคือจับนายตีนี่ครับโอ้โหโดนศอกงัดมาอีกทีครับขณะที่ทางด้านเพชรสีแดงครับก็ต้องชื่นชมครับวันนี้ใช้เกมวางแผนครับที่ตัวเองถนัดครับพยายามจะดักออกอาวุธครับสาดแข้งยาวๆครับเนี่ยดูช้าลงไปชัดเจนครับพี่เอก
อืมแหมเข้าไปทำแล้วเจอลูกดักเอาไว้ครับ อย่าเพิ่งยอมครับน้องครับยาฉีดตั้งหนึ่งแสนบาทครับ ให้ที่ลมร้อนมุมแดงนะครับ อ่ะ ขออีกครับแข้งขวาสาดเข้าไปครับโอ้โหเจอทั้งหมัดทั้งศอกดักเข้ามาครับ
ดูว่าเพชรสีแดงนี่จะมั่นใจนะครับออกมาคุมเกมโอกรรมการยุติการชกเลยครับเพราะว่าลมร้อนนั้นออกอาการยอมสารภาพไปแล้วนะครับ